ชุดใบ180เนี่ยครั้งแรกนะที่เราโตเราพี่น้อง มาดู เหนียวเหนียวพี่น้อง ไอ้ไม้มะม่วงนี่ถ้ามันสด มันจะกรอบเด้ แต่พอได้มันแห้งนี่มันใยมันเยอะเด้มันเหนียวเหนียวแล้วก็เบา แล้วตัวว่าทนเด้ ทนอยู่ มีแบ่งเส้น หรือควัก ตามสูตรของเราโต แต่ว่ามัน มีปัญหาเรื่องด้วงนะพี่น้อง ไม่รู้จะไปหาซื้อยังไงมันถึงจะไม่โดน ไม้ซื้อมาเสียทิ้งเลย ได้ครึ่งเสียครึ่งเลย ต้นละ10,000 กว่าบาท สวยบอประมาณไหนนี่แหละ2 ชุดเลย ผ่านอยู่หรอกไม้มะม่วง บิดก็น้อยพี่น้อง บิดน้อยอยู่ ถูกกันนะแล้วก็สำหรับลอตโต้นะ ไปละ 2,500 บาท สูตรตัวนี้ใช้สูตร110ได้เลย เอา110เลยมาใส่เพราะว่า อย่าให้มันออกตัวได้ ง่ายๆ ว่าไม่ได้เอาผลิตไฟเอาไปหมุน สูตร110เนี่ยมันจะเอียงเอียงเพิ่มนิดนึง เอียงนะครับ ใครที่ ความยาวหายไป ครึ่งเซนเป็นเซนก็ประมาณนี้ แล้วโตถามันบินนะ พอมันบินปุ๊บแล้วก็จะปรับตัดออกมา นี่มันบิน <laughs> บิน ทำแบบนี้ดิเป็นอยู่ดิ เป็นอยู่ พอบินปุ๊บ แล้วก็ตัดมันใหม่ เป็น2ตัวมันจะเป็นไซกบนะไม่รู้ว่ามันเป็นมาตลอดนะแล้วเราโตทำเนี่ยใช่ไหม ก็จะได้ตัดออกนะครับ แล้วก็จะแบ่งให้มันเท่าๆกันอีกทั้ง3ถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งเสียก็จะทำอย่างนี้ตลอด ระวังตาแค่นั้นแหละ อีกชุดหนึ่ง เนี่ยมัน เป็นแบบนี้ เนี่ยเอาดูดีๆ ถ้าถากไปแล้วไม่ได้นี่ ต้องได้ทำใหม่ไอเนี่ย โอ้เสียเยอะอยู่ ส่วนมากเป็นโคนไม่เป็นไร แต่อย่าให้โดนปลาย นะครับ ชุดใบ180ใช้เวลานานอยู่ไหมน้องแค่ไอ้นี่นั่งตั้งแต่เช้านี่ขูดหน้าใบนี่ตั้งแต่เช้าเลยได้แค่นี้แหละ กับข้อไม้ นานอยู่ ล่วงอาทิตย์หนึ่ง ไอ้เรื่องขัดเนี่ย นั่งนานก็ไม่ได้นะช่างนะปวดหลัง ต้องลุกมั่งลุกเดิน ถ้าเรามานั่งเราไปอย่างเดียวเราฝุ่น อันตรายจากฝุ่นแล้วก็ การขับถ่ายก็จะไม่ดีต้องลุก ทำนั่นทำนี่นะก็เจาะแผ่นดวงเวนเทจสลับกันนะ ตามแบบฉบับของช่างนะ นั่งอย่างเดียวไม่ได้เด้ ถ้าทำให้ตัวเองรวยนี่ตาย แต่เราใบเนี่ย ลอตโต้บอกไว้เลย ช่างนี่แหละ <laughs> เราจะมานั่งดูดิไม่มีเวลาแม้กระทั่งเก็บไอ้เนี่ย เก็บขี้อ่ะ ไม่ใช่ไม่มีเวลาเลย ทำมากๆมันขี้เกียจแล้ว มันเหนื่อยนะ ครับรอชมรอชม ไม่รู้น้ำหนักมันจะมาเท่าไหร่นะ นี่ครั้งแรกที่เรา180กับไม้มะม่วงเลย ได้อีกรายงานอยู่พี่น้องสำหรับไม้ ประมาณ 7-8 งานได้อยู่สำหรับ180นะ ถึงจะได้ซื้อใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ3ใบก็ 7,500 บาทบวกแผ่นเพจ แผ่นเพจก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ เพราะว่าน้ำหนักไม่เยอะ ทำแล้วรู้ว่าผ่านเพราะว่าเราใช้มันประกบ มันจะดึงกันทำให้แข็งแรง นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ประเมินจากช่างแล้วไม่เป็นไร ประกบกันแบบนี้ เราเอาไซมัน ประกบแล้วก็ดึงกันไว้นะทั้งสองใบ มันก็จะทำให้แข็งเหมือนสะพานเนี่ยแหละทำไมมันทำเหล็กไขว้ แบบเดียวกันถึงไอ้ตัวนี้มันจะ 3.2 ก็จริง แต่ว่าพอมันใส่น็อต3ตัวแล้วก็แป้น ตัว ไอ้นี่ มันจะกลายเป็นแข็งแรงมันเองนะที่ลอตโต้ทำ นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ นะรอชมรอชมพี่น้อง ลอตโต้ก็ไม่ค่อยมีคลิปนะไม่ค่อยได้ทำคลิป ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคลิปเราใบ ตัวใบ180ใบละ 2,500 บาท แผ่นเพจ950เหมือนเดิม แต่ถ้าเปลี่ยนความหนาของแผ่นก็จะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งสำหรับแผ่นเพจนะ เพราะว่าจะเอามาใส่150กับ180จะเปลี่ยนใหม่ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็จะเบิ้ลมัน2แผ่นข้างหลัง ข้างหน้าก็ใช้แผ่นเดียวประมาณนั้นนะครับ นี่นะสูตรลอตโต้ประมาณนี้แหละ ช่วยๆ เหลี่ยมนี้ตัดยังไง ว่าเลย4เซน4เซนจากนี่4เซน นี่เราก็ชิดตืดแล้วมันก็จะมาสวมกันพอดีไม่พอดีเท่าไหร่หรอก เราต้องไม่ให้มันสนิทกันดิไม่ให้มันต่ำกันดิ เพราะว่ามันจะมีจุดกลางๆนะ เราทำใส่แผ่นเพจนะตรงนี้นะ ทำใส่แผ่นเพจอย่างงี้ ไม่ใช่ให้มันสนิทกันนะไม่เอา นะครับ หมุนดีไหมดู ว้า130ของช่าง ตัวนั้น130 วันนี้ลมดีพี่น้องลมดี วันไหนลมดีก็เป็นบุญ พอได้เติมไฟช่วยโซลาร์เซลล์แต่ตอนกลางวันนี้ไม่ต้อง ไปสนใจพี่น้องตอนกลางวัน โซลาร์เซลล์มันแรงอยู่แล้วเหลือ ตามความเป็นจริงคือกังหันลมนี่คนเขาอยากให้มันไปช่วยตอนคืน นะครับ สั่งได้เด้อถ้าใครอยากได้นะครับ กังหันลมประดับ ชุดใบ180นี่ 12,000 บาทชุดหนึ่ง คือลอตโต้ทำลดราคานะ เพราะว่า สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหาร กับฟาร์มนะเขาไม่ได้สั่งตัวเดียวนะแบบนี้ก็สั่ง2ชุดนะครับ มันไม่ต้องไปยุ่งยากเรื่องระบบไฟนะ เราทำสวยๆให้มันหมุน ให้เป็นจุดเด่นก็พอนะ สโลแกน <laughs> นโยบาย มันง่ายดิเราโตว่านะแค่มาเสียเวลาแค่เหลาไปแค่นั้นเองนะครับ รอชมพี่น้องรอชม ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ